สวัสดีครับ ผมคุณปุ้มครับ
สวัสดีครับ ผมคุณเก๋ครับ
เราทั้งสองจากฟาร์มเห็ดซีการ์เด้นนะครับ ในปัจจุบันนะครับ เห็ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดนางฟ้าภูฐาน หรือว่าเห็ดนางรมฮังการีนะฮะ เห็ดทั้งสองนี้ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ นะฮะก็มีหลาย ๆ ท่านเนี่ยอยากจะเพาะเห็ด นะเอาไว้กินเองในบ้าน หรือว่าจะเพาะทำเป็นธุรกิจนะครับ แต่จะมีปัญหาว่าหลาย ๆ ท่านทำโรงเรือนไม่เป็น นะครับ หรือว่าไม่มีสถานที่เพียงพอที่จะทำโรงเรือนขนาดใหญ่นะครับ วันนี้ในส่วนของฟาร์มเห็ดซีการ์เด้นเนี่ยเราภูมิใจจะนำเสนอสินค้าใหม่ของเรานะฮะ เราเรียกว่าบ้านเห็ดนะฮะ จากที่ท่านเห็นนะด้านนี้นะฮะเป็นบ้านเห็ดขนาด 50 ก้อน
ส่วนด้านนี้จะเป็นขนาด 30 ก้อนนะครับ
นะครับ เราออกแบบให้บ้านเห็ดตัวนี้เนี่ยนะครับ นะเราออกแบบให้ทำมาจากเหล็กนะฮะผ่านการเชื่อมนะฮะผ่านการชุบป้องกันสนิมมาให้เป็นอย่างดีนะฮะจุดประสงค์คือเพื่อจะสามารถส่งบ้านเห็ดเนี่ยออกไปได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศ รวมถึงส่งออกไปต่างประเทศด้วยนะครับ อุปกรณ์ประกอบหลักๆของเขาจะมีนะฮะ ชิ้นส่วนชิ้นนี้นะฮะ จะเป็นชั้นวางก้อนเห็ดนะครับ
ส่วนด้านนี้จะเป็นด้านบนนะครับ ประกอบไว้อยู่ด้านบน
ชุดนี้นะฮะจะเป็นแผงด้านข้างนะทั้งสองชิ้นนะซ้ายขวานะครับ
ครับ ครับ แล้วก็
ตัวบ้านเห็ดเองก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆอีกนะฮะเช่น
เป็นผ้าคลุมนะครับสแลนสีฟ้า ความเข้มของแสง 80% นะครับ ตัดเย็บอย่างดีครับผม
นะครับ ในชุดเนี่ยเรามีทั้งตัวน็อต นะครับ แล้วก็แหวนนะครับรองการขันอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็จะมีสาย cable tie ให้นะครับสำหรับยึดสแลนกับตัวโครงบ้านครับ
ในชุดเองเนี่ยนะฮะเราจะแถมตัวชุดมินิสปริงเกอร์นะฮะหรือว่า หัวพ่นหมอกนะฮะให้ ลูกค้าเนี่ยได้เสียบสายยางนะฮะ แล้วภายในโรงเรือนเนี่ยก็จะมีการพ่นหมอกออกมา เพื่อให้ก้อนเห็ดเจริญเติบโตนะครับ นะจะมีท่อ PE นะครับ แล้วก็
ข้องอ 90 ครับผม
เรียบร้อยเลยนะครับ ทั้งชุดเลยนะครับ ครับ ในลำดับต่อไปนะครับ เราจะสาธิตวิธีการประกอบบ้านเห็ดนะครับ ให้ได้ชมกันนะครับ เริ่มจากเราผนังด้านข้างมานะครับ นะ ก็ตามด้วยนะครับ
ในส่วนฐานนะครับ สำหรับวางก้อนเห็ด นะครับ
ก็น็อตนี่เราจะมีให้อยู่แล้วนะครับ นะฮะน็อตเนี่ยเราก็จะ สวมแหวน ด้วยเสมอนะครับ
ครับ ในส่วนของน็อตนี้จะมีด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ในชั้นล่างเนี่ยจะใช้น็อต4ตัวนะครับ ซ้ายขวา ครับ ให้ใส่แหวนด้านละอันนะครับ เพื่อยึดให้ อยู่แข็งแรงนะครับ
พยายามขันน็อตให้ตึงมือทั้งหมดก่อนทุกตัวทั้ง8ตัวนะฮะยังไม่ต้องรีบขันให้แน่นนะฮะเพราะว่าจะทำให้ประกอบยากนะครับ
ครับ ลำดับต่อไปจะเป็นส่วนของหลังคาบ้านเห็ดนะครับ ทำเช่นเดียวกันกับในส่วนของที่เป็นฐานนะครับ ใส่น็อตเข้าไป ใส่แหวนนะครับ แล้วก็ใส่น็อตตัวเมีย ครับ ใช้มือขันก่อนก็ได้ครับ ด้านหน้าและด้านหลัง นะครับ
เราออกแบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเจาะรูการใช้ขนาดน็อตการใช้ความยาวของน็อตเนี่ย เราออกแบบมาให้พอดีแล้วนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้ประกอบอย่างง่ายๆนะฮะ
ครับผมทุกคนสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับ
นะครับ เมื่อขันตึงมือหมดแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้ประแจนะฮะอย่างที่ท่านเห็นนี่นะฮะ ด้านนี้จะเป็นประแจแหวนนะครับ
ส่วนด้านนี้จะเป็นประแจหกเหลี่ยมนะครับ
ทั้งสองนะสามารถไขได้นะครับก็เริ่มขันให้ตึงมือเลยนะครับ เมื่อเราใส่แหวนได้แล้วเมื่อเราใส่แหวนเนี่ยนะฮะ มันจะช่วยทำให้เรานะสามารถใช้ประแจหรือเครื่องมือเพียงชิ้นเดียวก็ทำได้นะก็ขันให้แน่นได้
ขันทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ
นะครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับ
เราจะได้บ้านเห็ดที่แข็งแรงแล้วนะครับ
ใช้เพียงแค่น็อต8ตัวครับ
นะครับ ลำดับต่อไปนะฮะเราจะสาธิตวิธีการประกอบหัวพ่นหมอกให้นะครับ หัวพ่นหมอกเนี่ยทางฟาร์มเห็ดซีการ์เด้นเนี่ยนะฮะเราได้ ทำการเตรียมไว้ให้ ลูกค้าทุกท่านแล้วนะครับโดยเริ่มจากตัวท่อ PE เนี่ยเราจะเจาะรูให้นะฮะสำหรับการยึดตัวหัวพ่นหมอกแบบสี่ทิศทางนะฮะทำก็ง่ายๆนะครับก็เอา หัวพ่นหมอกเนี่ยนะฮะ กดใส่ไปที่รูที่เราเจาะไว้ให้นะครับ ไอ้จะเป็นระบบ auto lock อยู่แล้วนะครับ
ส่วน ชิ้นต่อไปนะครับ จะเป็นท่อสำหรับต่อสายยางนะครับ ทุกคนสามารถใช้สายยางที่มีอยู่ภายในบ้านนะครับ ต่อเข้ากับชุดนี้นะครับ เพื่อเป็นการให้น้ำ อัตโนมัติครับผม
นะครับ เอางอ90เนี่ยนะฮะ มาต่อเข้าไปกับที่ตัว ท่อ PE ด้านบนนะครับในภาพนะฮะ นะครับแล้วก็เอา cable tie ที่มีให้ในชุดอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ พันยึดกับตัวโครงเหล็กด้านบนเลยนะครับ รัดให้แน่นนะครับ นะก็ กะประมาณว่า ให้ตัวหัวพ่นหมอกเนี่ยอยู่ประมาณกลางกึ่งกลางของ บ้านเห็ดนะฮะ
ครับในส่วนของชุดด้านล่างก็ใช้สาย cable tie รัดเช่นเดียวกันนะครับ สองเส้นนะครับจะเป็นด้านบนกับด้านล่าง ครับ
อันนี้นะฮะ คือเสานี่นะครับ
ครับเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับชุดให้พ่นหมอกอัตโนมัติครับ
ครับ ต่อไปก็เอาผ้าคลุมนะฮะที่เรา เตรียมไว้ให้แล้วนี่นะครับ นะมาคลุมเข้าไปที่บ้านเห็ดนะครับ นะด้านหน้าก็จะมีฝาปิดอย่างนี้นะฮะ คลุมครอบไป
ในส่วนสแลนตัวนี้จะเป็นตัวช่วยเก็บความชื้นนะครับซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับในการเพาะเห็ดนะครับเห็ดจำเป็นต้องใช้ความชื้นสูงในการเจริญเติบโตนะครับตัวสแลนตัวนี้จะช่วยเก็บกักความชื้นให้อยู่ภายในครับ ด้านหลังที่มีข้องอ 90 นะครับให้เจาะทะลุออกมาให้พ้นออกมาจากสแลนนะครับเพื่อสำหรับต่อสายยางนะครับ
นะครับสแลนที่ ประกอบแล้วนะครับก็ใช้ cable tie นะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ นะครับ อาจจะด้านละ3จุดก็ได้นะครับ
ครับในส่วนที่เกินออกมาให้ใช้กรรไกรตัดนะครับเพื่อความสวยงาม นะครับ โอเค
นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับท่านจะได้ บ้านเห็ด นะครับขนาด30ก้อนตามที่ต้องการแล้วนะครับ จากนั้นก็เราก็เอาก้อนเห็ดเนี่ยนะครับทำการเปิดหน้าก้อนนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูครับผม
ครับผม ลักษณะเชื้อเห็ดนะครับที่สมบูรณ์จะเป็นเชื้อเต็มจากด้านบนลงมาถึงด้านล่างนะครับ ลักษณะวิธีการเปิดดอกนะครับขั้นแรกก็คือเราเอา กระดาษนะครับที่หุ้มอยู่ออกครับผมแล้วเราจะเจอกับใยฝ้ายนะครับให้เรานำใยฝ้ายตัวนี้ออกนะครับ หลังจากนั้นเราใช้ ด้ามช้อนนะครับซึ่งเป็นช้อนสั้นนะครับเขี่ยเอาเมล็ดข้าวฟ่างที่เป็นหัวเชื้อนะครับออก นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อเขี่ยออกหมดแล้ว เราก็สามารถนำ ตัวก้อนเรียงเข้าไปในบ้านเห็ดได้เลยครับ
นะครับเมื่อเราเรียงก้อนเห็ดทั้ง30ก้อนเรียบร้อยแล้วนะฮะต่อไปเราก็จะต่อระบบน้ำนะครับเข้าในส่วนของบ้านเห็ดนะครับวิธีง่ายๆนะฮะใช้ด้านนี้เลยนะครับผม นะครับ ก็ให้ใช้ กรรไกรเนี่ยนะครับนะฮะตัดตัวบ้านเห็ดนะครับเพื่อให้ตัวข้องอ90เนี่ยโผล่พ้นออกมานะครับแล้วก็ใช้สายยางที่ท่านมีในบ้านเนี่ยนะครับสวมเข้าไปดังภาพนะฮะ เมื่อต่อสายยางเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เปิดน้ำได้เลยนะครับ น้ำภายในบ้านเห็ดเนี่ยนะฮะก็จะเป็นละอองหมอกเล็กๆบางๆนะครับซึ่งเห็ดเนี่ยจะนะฮะ ใช้น้ำตัวนี้เนี่ย ในการเจริญเติบโตนะครับ นะฮะวันนี้ทางทีมงาน C-Garden ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ชมวิดีโอชุดนี้นะครับขอบคุณครับ